สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมแจ๊คบ้านไร่ไชยคํานะครับ วันนี้ ช่วง เย็นๆใกล้ค่ำนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมหนึ่งที่ จะจะบอกท่านผู้ชมคือ สระน้ำเรา เป็นสระน้ำที่เป็นระเบียงบ้านแบบนี้ที่เราทำไว้นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ ซื้อพันธุ์ปลามาแล้วก็ พ่อค้ามาส่งพันธุ์ปลาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยพันธุ์ปลากันนะฮะทิ้งไว้ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ ก็ให้เขาปรับตัวเข้ากับน้ำธรรมชาติ ที่จะอยู่จริงนะฮะ ข้างในถุงวันนี้เราซื้อมาประมาณสัก เอ่อยี่สิบเอ่อประมาณสอง สองพันบาทนะครับ สองพันบาทครับ ยี่สิบสี่ถุงนะครับ โอเคแล้วซื้อหัวอาหารมาได้หนึ่งกระสอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้คืออีกเอ่อแบ่งแบ่งคนละครึ่งนะเอ่ออันนี้คือครึ่งหนึ่งปล่อยทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งไป ไปดูว่าเราปล่อยที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้คือเอ่อ สลับสองสี่หกแปด เก้า เก้าก็คือ เอ่อเก้าถุงทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ อาจข้างนี้คือเป็นร่องสวนด้วยแล้วก็เป็น เป็นสระน้ำเล็กๆเราก็เลยไม่ต้องใช้เยอะนะครับปริมาณเยอะนะฮะเดี๋ยว ทดลองเลี้ยงไปก่อนเนาะทดลองเลี้ยงทดลองปล่อยไปก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะครับวันนี้เราจะ หลังจากที่เราทำสวนแล้วในร่องสวนร่องน้ำ แล้วก็คือจะต้องปล่อยปลาเลี้ยงปลานะครับปลากินส่วนมากจะเป็นปลากินพืชนะครับปลาที่เรา ซื้อมาก็คือมีปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์ประมาณ ประมาณห้าชนิดคือเอ่อเขาเรียกว่าปลาเบญจเบญจพรรณนะเบญจพรรณครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ซื้อมา สองพัน กว่าบาทนะครับถุงละหนึ่งร้อยบาทพ่อค้าแถมมาด้วยประมาณสี่ สี่ถุงนะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีหัวอาหารหนึ่งกระสอบนะครับอันนี้คือเป็น เอ่ออะไรนะ คือเป็นเป็นปลาที่เราจะต้องเลี้ยง ไว้กินนะครับไว้กินไว้ในครัวเรือนเรานะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันเลยนะครับ โอเค วันนี้ทั้งวันก็ แดดร้อนทั้งวันนะครับเดี๋ยวเขากระโดดยุ่งยิงยุ่งยิงอยู่ใน อยู่ในถุงนะครับเขาอยากจะออกมาละ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปล่อยเขานะครับแล้วก็ ดูแลเขาแล้วก็วันนี้คงไม่ต้องให้อาหารนะเดี๋ยวให้เขาปรับตัวเข้ากับ ให้เข้ากับน้ำน้ำก็คือ ปริมาณน้ำของเราก็คือไม่ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็เหมาะสำหรับที่จะอนุบาลพันธุ์ปลานะครับช่วงนี้เป็นหลังเป็นหลังจากที่หลังจาก ฤดูหนาวแล้วเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เราสามารถที่จะ อนุบาลอนุบาลปลาได้เลยนะครับน้ำเราก็ลดลงมานิดนึง นะฮะพอถ้าน้ำเยอะไปก็ปลาก็ไม่โตเนาะแล้วก็ ถ้าน้ำลึกไปออกซิเจนในน้ำก็ ไม่มีนะปลาจะไม่สามารถหายใจได้นะครับ ก็เพราะนั้นแล้ววันนี้แดดรับลมตกช่วงเย็นๆแล้วก็มาปล่อยปลาดูเขากระโดดโลดเต้นนะฮะอยากจะออกมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลาช่วงเย็นๆกันนะฮะ ปลานิลที่สั่งมาคือเป็นปลานิลจิรดานะครับไม่ใช่ปลานิลไม่ใช่ปลานิลแปลงเพศนะอ่าก็คือปลานิลแปลงเพศคือเป็นปลาแบบปลาเพศผู้ใช่ไหมครับ แต่ที่สั่งมานี่คือเป็นปลานิลจิรดาแล้วก็สามารถที่จะให้ลูกให้ลูกได้นะครับออกลูกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อแล้วก็ปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับ เอ่อ สี่ห้าชนิดนะครับเขาเรียกว่าปลาเบญจพรรณนะครับวันนี้เรา เรามีอยู่ในที่นี่แล้วนะครับก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในร่องสวนนะครับร่องสวนที่เราขุดร่องสวนไว้ แล้วเขาก็จะวิ่ง แหวกว่ายไปตามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยค่อยเพิ่มเพิ่มระดับน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมมากที่จะ ที่จะเลี้ยงปลาอนุบาลพันธุ์ปลานะครับ ช่วงช่วงเย็นๆใกล้ค่ำนะครับผมครับ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตปล่อยปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่ำมืดก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็ กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวไว้คราวหน้าว่าแจ๊คบ้านไร่ไชยคํามีคลิปดีๆก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็ต่อไปก็หลังจากที่ปล่อยปลาแล้ว ลำดับต่อไปก็เราจะปล่อยหอยขมแล้วก็จะเลี้ยงกุ้งฝอยในที่เดียวตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ค่อยๆติดตามกันไปนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ